สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง สะใภ้บ้านนอก von Jeans ค่ะ ตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ซาลงนะคะ แต่ว่าพอดีว่าต้องออกมาซื้อของ ดูท้องฟ้าวันนี้เมื่อวานหิมะตกวันนี้
Ja.
แดดออกนะคะ ขาวโพลน ดู เมื่อวานหิมะตก วันนี้แดดออก เหงึดไหล อากาศ มันจะบ่ป่วยจังไดเนาะ ซื้อของชิ้นเนตโตะนะคะ เขาก็จะมี ที่ ถุงมือแล้วก็เนี่ยค่ะ ที่ฉีด ที่ฉีดให้แล้วก็จะฉีดนะคะ แล้วเราก็ เอารถค่ะ หนึ่งยูโร แต่เราไม่มีหนึ่งยูโร แต่เรามีแต่เหรียญนะคะ ก็ผัก โอ้ย ก็ติด พี่น้องแมว เออพอแล้ว ค่ะ กองกัน ลง เจ้า ยืนขาเนี่ย
Siehst du was?
ฮะ
Das Klo, siehst du was?
ไหน
Muss man mal kosten, das gucken. Das